ก็ selamat malam นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมือง Banyuwangi แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เรามาที่คลินิกนะครับผม เพื่อที่จะทำหนังสือใบรับรองแพทย์นะฮะสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้ รู้ยังที่จะเดินทางไปไหน ยังไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวไปกันโดโรสามดูว่ามีคนอยู่ไหม Bu di sini bisa buat surat kesehatan?
Iya, bisa.
Ya, saya mau.
Untuk per orang empat puluh ribu ya, Pak.
Siap.
Gimana?
Ya.
Untuk kemana?
Izin.
T P-nya ada?
Paspor bisa.
Ya, nggak apa-apa.
จริงๆผมมีประกันของอินโดนะ แต่ว่าคือไม่ได้จ่าย แล้วก็ประกันก็ขาดไป โอเค แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการ test ของเขาแล้วนะถามข้อมูลส่วนตัวของเราหน่อยว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะ แล้วเขาก็จะเช็คพาสปอร์ตของเราแล้วก็เขียนข้อมูลส่วนตัวของเราไปนะ ผมเพิ่งทราบว่าการที่เราจะมาขึ้น Ijen เนี่ยก็ต้องอ่ามีหนังสือใบรับรองแพทย์ด้วยนะ ใช่ผมเพิ่งรู้ แล้วก็เนี่ยมาทำเนี่ยสามทุ่มแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เอ้ยผมผมลืมบอกใช่ไหมผมจะไป Kawah Ijen อ่าซึ่งเป็นแบบว่าที่ที่แบบว่าต้องมาให้ได้เลย ถ้าเรามามาเมือง Banyuwangi นะครับผม อันนี้ต้องทำทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนอินโดหรือคนต่างชาติต้องทำหมดทุกคนนะฮะ จริงๆวันนี้ผมเป็นหวัดนะ แต่ว่าก็ต้องมาทำไปครับ อะไรนะก็ต้องมาทำใบรับรองแพทย์เพื่อที่จะบอกว่าเราสบายดี จริงๆผมก็สบายดีแหละ แต่แค่เป็นหวัดแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นใบรับรองแพทย์ของเรานะ ในราคา สี่หมื่น รูเปียประมาณ หนึ่งร้อย บาทไทยนะครับ โอเค โอเค ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ ไป ก็วันนี้นะ เป็นการเดินทางวันแรกของเราในเมือง Banyuwangi นะฮะ แล้วก็เราพามาที่ที่เป็นไฮไลท์เลยนะ ของวันนี้ก็คือ Kawah Ijen นะฮะ แต่ว่าวันนี้เรามากับทัวร์นะ เนี่ยเราก็นั่งรถข้างหลังมานะเพื่อนๆ แล้วก็เรามากับอ่าเพื่อนๆชาวฝรั่งเนาะ มากับพวกฝรั่ง ซึ่งทั้งในรถนะนะ เป็นชาวต่างชาติหมดเลย รวมถึงผมด้วย ไม่มีคนอินโดเลย เนี่ยเขาก็ผิงไฟกันอยู่ เพราะว่าอากาศหนาวมากตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ องศานะครับ ก่อไฟกันเนาะ ไม่รู้ไหมว่าผมชอบอะไร ถ้าเรามาเที่ยวหนาวๆแบบเนี้ย ชอบอะไรนะ ชอบเติมอะ เติมนะฮะ เติมยังไงรู้ไหม จริงๆไม่ใช่เติมหรอก แต่มันคือการเล่นควันอะ นานๆทีเล่นควันได้เพื่อนๆ เฮ้ย รู้สึกว่าที่นี่มันเยอะกว่าโบรโมอีกนะ อ๋อไม่มีละ โอ้ บ้าไปแล้ว เราก็มาแวะที่นี่เพื่อนๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็นไกด์ของเราในวันนี้นะฮะ อันไหนนี้ก็จะมีร้านให้เช่าชุดนะครับผม เราจะดื่มอะไรก่อนไหม เดี๋ยวผมหาอะไรดื่มก่อนแล้วกันสักแก้วหนึ่งเนาะ เราจะมีเวลาเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าทางอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาเปิดให้เดินประมาณตีสองนะครับผม กินกาแฟเนี่ยหนาว Kawah Ijen นะเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นสถานที่แบบว่ายอดฮิตเลยของอินโดนีเซียนะครับผมภูเขาไฟหลักๆของเกาะชวาที่คนจะมาเที่ยวกันเนี่ย ก็จะมีอยู่สองที่นี่แหละ ไม่โบรโมก็ Kawah Ijen สองที่นี่หลักๆเลยนะฮะ ก็มีคนทักผมมาเยอะเหมือนกัน อยากให้พาเที่ยว Kawah Ijen วันนี้ผมมาแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว Kawah Ijen เหมือนที่ผมมาด้วยนะเสียงเปลี่ยนไหมเพราะตอนนี้ผมเป็นหวัดนะ เนี่ยยังแบบว่ายังน้ำมูกไหลอยู่เลย ยังไม่หายดีนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องมาแล้ววันนี้ <sighs> ทำไงได้ เพื่อนๆรู้ไหมคือผมแปลกใจอะไร ไม่ใช่แปลกใจหรอกแต่คือ หน้าผมเหมือนคนอินโดจนเขาไม่คิดว่าผมเป็นลูกทัวร์เขาอ่ะเข้าใจไหมแล้วคือน้ำเนี่ยเขาก็ให้ผมช้า เออเขาจำไม่ได้ว่าผมเป็นลูกทัวร์เขานะเพราะหน้าผมไม่ใช่ฝรั่งไงเพราะว่าลูกทัวร์เขาทั้งหมดเป็นฝรั่งหมดเลยทีนี้ทีนี้ ตอนนี้เขากำลังแจกอ่าหน้ากากนะ เอาดู หน้ากากกันแก๊สนะฮะ มาดูเขาแจกให้ทุกคนเลย แต่ไม่แจกให้ผม โอเค เดี๋ยวผมจะรอดูว่าเขาจะแจกผมเมื่อไหร่นะ มาดูกันเลยครับ
Ya.
เนี่ยเฮ้ยเขาจำได้ว่ะ เก่งมาก
Maskernya udah dapat belum?
ลง
Yan, Yan. Mas itu.
ดูเขาลืมผมได้นะไม่เป็นไร เพราะหน้าเราเหมือนคนอินโดด้วยแหละไม่ไม่ไม่ว่ากันนะฮะเออโอเค
Sehat
ได้ครับ
Ini itu apa eh, gas masnya. Nanti diklik kayak gini aja.
ครับผม
Dipakai di belakang kepala.
โอเค ได้ละ
Around one point two kilometers. And to going down and up at the blue flame area around two point four kilometers. But you know, if you want to see the blue fire, you need a fast movement, not a slow movement. Why? Because if you really slow, you will be late to see the blue fire. Okay?
แสดงว่ายังเปิดตอนนี้
Copy it about it?
โอเค ตอนนี้ก็เวลาตีสองสิบนาทีนะครับ หลังจากที่เราฟังไกด์เขาอธิบายเกี่ยวกับการเดินขึ้นไปยังภูเขาไฟ Kawah Ijen นะครับผม ก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงในการเดินขึ้นไปถึงบนยอดนะครับผม ที่เนี่ยมันมี Blue Fire ก็คือลาวาสีฟ้านะ แต่ว่าคือที่ผมอ่านข่าวมาเนี่ยก็คือตอนนี้มันปิด แต่ว่าไม่รู้นะ เมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าไปได้ ซึ่งผมดีใจมาก <laughs> จริงๆแล้วทำใจไว้แล้วเพราะว่าเราคิดว่าเอ้ยอาจจะไม่ได้ดูแน่ๆเลย แต่ว่าเมื่อกี้ไกด์ไกด์บอกว่าโอเค ไปได้ไปดูได้ ก็ดีใจ รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมาหน่อยเนาะ ไปเราจะได้ดู Blue Fire ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าหายากมากๆในโลกนี้ ซึ่งมีอยู่สองที่ด้วยกันก็คือที่อินโดนีเซีย ไปเราเริ่มเดินกันแล้วนะ เรามากันหลายๆคนเพื่อนๆเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะดู Blue Fire เนี่ยต้องทำเวลาให้ดีนะฮะ เราอาจจะเดินตามเวลามาตรฐานก็คือสองชั่วโมง ไป โอ้ตอนนี้หนาวมากเลยนะ รถเข็นรับจ้างนะครับผมเขาจะเข็นมาจากด้านล่างนู่นน่ะขึ้นมายังด้านบนยอดนู่นเลย ราคาก็แล้วแต่ตกลงนะ มันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านน่ะต่อการขึ้นหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็ลงเนี่ยห้าแสนแต่ก็แล้วแต่ที่จะตกลงกันนะฮะว่า ว่าเราจะตกลงได้เท่าไหร่เนาะ ถ้าไม่ไหวจะเดินเนี่ยก็ขึ้นรถเข็นได้เหมือนกันนะ เป็นอีกอีกหนึ่งตัวเลือกเบนซ์ ลัมโบกินี่เนี่ยใช้บริการได้เลยนะ มืดมากตอนนี้ไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายบรรยากาศด้านบนตอนที่มันสว่างสว่างให้ดูแล้วกัน นู่นดวงจันทร์อยู่นู่น ไป มืด ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังใกล้จะถึงแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มได้กลิ่นกำมะถันแล้วนะ ตอนนี้เดินอยู่นะ ไปกันต่อเลย มองอะไรเห็นไหมนี่เห็นไหม มันเป็นหมอก หนา เอ้า เราถึงแล้วเหรอ ฮะ อันนี้คือถึงแบบงงๆนะ เพราะผมเห็นรั้วเนี่ย เห็นไหม ถึงแล้วจริงด้วย <laughs> แต่ว่าคือตอนนี้มันยังไม่เห็นนะ เพราะว่าหมอกมันยังเยอะอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ผมมาคนเดียวไง เพราะว่าผมกลัวจะโดนทิ้ง เพราะว่าไกด์เนี่ยเดินเร็วมากเลยแล้วทีนี้พอเขาหยุดปุ๊บ แล้วก็คนอื่นก็หยุดด้วยใช่ไหม มันจะมีอีกจุดหนึ่ง แล้วพอผมหยุดได้สักแป๊บหนึ่งผมรู้สึกหายเหนื่อยแล้ว แล้วก็ผมก็เดินมาเลย นะฮะ กลัวจะโดนทิ้งไง ก็เลยนำมาก่อนเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เขายังไม่มา เดี๋ยวเรารอตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูอ่า Blue Fire พร้อมกับ พวกเขาเลยเนาะ แสดงว่าเราใช้เวลาในการเดินขึ้นมาถึงปล่องภูเขาไฟเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพราะตอนนี้ตีสามสามสิบสองนะ
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมอ่า Blue Fire นะครับผมตอนนี้เราก็ จะบอกว่าวันนี้ เราได้เห็นลาวาไฟสีน้ำเงินของจริงแล้วนะ แต่ว่าคือด้านล่างเนี่ย จะบอกว่ากลิ่นกำมะถันเนี่ยโคตรแรงเลยถ้าเราสูดเข้าไปนิดนึงอ่ะคือแสบจมูกเลยนะ <laughs> มันพัดเข้าตาก็คือแบบร้องเลยอ่ะ แสบตามากๆนะฮะอันตรายเนี่ยโอเคแต่ว่ายังดีที่มีหน้ากากอยู่นะ ช่วยได้เยอะจริงๆ วันนี้ก็โอเค เราได้มาเห็นของจริงแล้วก็ถือว่า โอเค แต่ว่าเหนื่อยหน่อยนะฮะเราต้องเดินลงมาด้านล่าง เราอยู่จากปล่องอ่ะปากปล่องแล้วก็ต้องเดินลงมาข้างล่างเนี่ยก็ จะใช้เวลาหน่อยนึง แต่ถือว่าคุ้มแล้ววันนี้ที่ได้มา
ที่นี่คือ Kawah Ijen หนึ่งในภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงที่สุดของอินโดนีเซีย ตั้งอยู่ที่เมือง Banyuwangi จังหวัดชวาตะวันออก ปากปล่องภูเขาไฟมีความสูงอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบหก เมตร ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือทะเลสาบสีฟ้าเทอร์ควอยซ์ที่เกิดจากกรดกำมะถัน ซึ่งเป็นทะเลสาบกรดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอีกหนึ่งในความมหัศจรรย์ของที่นี่ก็คือไฟสีฟ้าหรือ Blue Fire ที่เกิดจากการเผาไหม้ของก๊าซซัลเฟอร์ ซึ่งปรากฏการณ์นี้มีให้เห็นแค่ สอง ที่ในโลกเท่านั้น นอกจากความงดงามแล้ว ที่นี่ยังมีการทำเหมืองกำมะถันแบบดั้งเดิม คนงานต้องแบกหินกำมะถันหนักๆลงมาจากปล่องภูเขาไฟ และกำมะถันเหล่านั้นก็ถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเคมี แล้วก็นำไปทำพวกเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้ครับ
It's a brand new day. I like to put a smile on your face every Mama all grown up now, and it's not too late. I like to put a smile on your face every day. And now I finally understand.
แล้วก็ตอนเนี้ยผมอยู่ที่โซนที่มันมีต้นไม้เยอะนะ
Your family.
จะเป็นโซนที่เขามาถ่ายรูปกัน แล้วก็นี่ก็คือ Kawah Ijen ของเรา นะ โอ้จริงๆเนี่ยเราอยู่แบบนี้มาสักพักแล้วนะ จริงๆอ่ะผมเดินขึ้นมาได้สักพักแล้ว แต่ว่าคือ โอ้โห จะเปิดกล้องนี่แบบไม่ไหวเลย เหนื่อยนะ <laughs> รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยขึ้นมาเนี่ย แต่ก็วิวก็สวยดีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือวิวมันไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เพราะว่าตอนเนี้ยดูควันมันเต็มแล้ว กลิ่นกำมะถันเริ่มมาแล้ว ก็ Kawah Ijen นะครับผมเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับนะ ซึ่งปะทุครั้งล่าสุดเนี่ย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะที่ผมอ่านมา แต่ว่าเมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าการปะทุล่าสุดจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย Blue Fire ที่เราเห็นเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้อีก มันจะกว้างกว่านี้ แต่ว่าที่เราเห็นวันนี้ก็คือแบบแค่นิดเดียวนะฮะ เพราะว่าพอมันเกิดการปะทุเนี่ยมันทำให้แบบว่ากำมะถันอะไรเงี้ยมันเสียหายเนาะ เลยเหลืออยู่แค่นั้น แต่ก็ดีแล้วที่เราได้เห็นวันนี้นะฮะ Blue Fire ของแท้ ตอนนี้เราก็จะลงจากด้านบน Kawah Ijen แล้วนะ ลงมาด้านล่าง อาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ แล้วก็เนี่ยขาลงเนี่ยก็จะมีพวกรถเบนซ์เฟอร์รารี่นะฮะ รออยู่เต็มเลยเพื่อนๆดูดิ เออขาลงเนี่ยก็จะประมาณห้าแสนนะ
Indonesia tapi ya.
Ya lumayan. <laughs> Diajari bahasa Jawa ya.
Oh bisa, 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 bisa.
<laughs> Bapaknya orang mana aslinya?
Sini, asli sini. As Banyuwangi.
Banyuwangi. Loh, bukannya orang Osing ya? Bukan.
Osing, ya, ya.
Osing ya? Katanya orang Osing itu bahasanya beda sama Jawa asli.
Beda memang kalau kalau bahasa Jawanya. Kalau di sini bahasanya biasa, Jawa-Jawa biasa.
Jawa biasa, tapi tetap sukunya Osing ya kan?
Iya, Osing toh.
Oh, oke oke siap. นี่ผมเจอคน Osing นะครับผม เมื่อกี้เราอ่านมาคราวนี้เจอพอดีเลยนะ โอเค ini pintu nih.
Iya, dibuka bajunya. Lama di Banyuwangi, Mas? Rencana
Besok berangkat saya.
ke
Lanjut ke Bali.
ke Bali.
Hmm.
Ini rencana liburan, Mas.
Iya.
Jangan nggak ketiduran, Mas.
อันนี้เป็นการนวดพื้นบ้านนะเพื่อนๆ ผมไม่เคยนวดพื้นบ้านมาก่อนเลยนะ เคยครั้งหนึ่งที่เมืองยกยาเป็นการนวดแบบนวดในร้านอ่ะ ไม่รู้เขาเนี่ยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่าเราเนี่ยอันนี้เรานวดนวดกับแบบชาวบ้านเลยนะ ใช่ เราเรียกเขามาให้นวดที่โรงแรมเราเนาะ Ini Bapak sudah berapa lama ya pijatnya?
Saya
Hmm.
udah lama, Mas.
Udah lama loh.
Iya.
Tahun-tahun gitu.
Iya. Turunan.
Turunan?
Iya.
Oh.
Turunan dari bapak.
Hmm.
Ini yang bikin capek-capek semuanya, Mas. Kaku, Mas.
โอเคเพื่อนๆแล้วก็นวดเสร็จแล้วนะ ก็ตอนนี้กลิ่นหอมเลย <laughs> เพราะว่าน้ำมันอยู่เต็มเลยนะฮะเพื่อน ก็ชั่วโมงนึงเนาะ อ่า ก็อยู่ที่หนึ่งแสนรูเปียนะฮะ ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทไทยได้มั้ง ก็โอเค ถือว่าได้ได้นวดได้ผ่อนคลายนะฮะ จากที่ขึ้นเขามาเหนื่อยๆเนาะกับเขา นั่นแหละ โอเค รู้สึกว่าดีขึ้นนะ แล้วก็ลุยต่อนะฮะพรุ่งนี้ การเดินทางยังอีกน่าจะครึ่งนึงแล้วมั้งของการเดินทางเนาะ แล้วก็ลุยต่อ นั่นแหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปกินมื้อค่ำแล้วก็อาบน้ำนอนแล้วเนาะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้พี่เขากันเลย เดี๋ยวเราลองถามชื่อพี่เขากัน นวดมาชั่วโมงนึงแล้ว ยังไม่รู้ชื่อยังไม่รู้จักชื่อพี่เขาเลยเนาะ Ini sih Pak, saya
Saya langsung ya.
Abdul.
Uh, Didin.
Pak Didin.
Ya.
Oke, Pak coba ngomong bareng-bareng ya.
Ya, ya.
สวัสดีอินโด สวัสดีอินโด
Sawadi Indo.
โอเค makasih ya ผม Matur suwun Pak.
Ya, ya, sama-sama.
ไปครับผม
Mari, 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 mari.